สวัสดีครับผมนายชุมพลเวชสิทธิ์ทำมันสำปะหลังอินทรีย์อยู่ที่บ้านหนองแปนตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี มันอินทรีย์นี่คือมันที่เราใช้วิธีการปลูกโดยการไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดนะครับเพราะว่าเรารู้ว่า ถ้าใช้เคมีเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง สำหรับแปลงนี้นะครับทางโรงงานเข้ามาแนะนำเราว่าจะต้องทำยังไง เขา เอาดินไปตรวจ แล้วก็ แจ้งกับสวพสี่กระทรวงเกษตรเนี่ยก็มาตรวจแปลงมาเอามาตรวจดินเป็นระยะระยะ หลังจากที่ ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้ว ซึ่งปีแรกเนี่ยเขาเรียกว่าระยะปรับเปลี่ยน พอหลังจากการตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีไม่พบสารเคมี ปนเปื้อนในดิน ปีที่สองเขาก็จะให้ มาตรฐาน จี เอ พี ครับการขอมาตรฐาน จี เอ พี นี่ไม่เสียตังค์นะครับเพราะว่าทางหน่วยราชการเขาสนับสนุนแล้วก็เอาใจใส่ที่จะมาตรวจแล้วก็ให้ผ่าน จี เอ พี โดยที่ไม่ยากครับ การผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ของเราเนี่ยผมมีเครื่องผสมปุ๋ยนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ย เราก็ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับซึ่งราคาไม่แพงถ้าเปรียบเทียบกับมันที่ปลูกด้วยเคมีแล้วเนี่ยในส่วนของผมที่ถือว่าถูกกว่าครับแล้วก็เราอยู่ใกล้โรงงานเศษวัสดุการเกษตรที่เราได้รับจากโรงงานซึ่งเรามาทำเนี่ยถือว่าการลงทุนเรื่องปุ๋ยเนี่ยน้อยมากฮะปุ๋ยที่เราทำเริ่มแรกนี่จะเป็นปุ๋ย โบกาชิ หรือปุ๋ย em นะครับหลังจากที่กรมต่างๆของกระทรวงเกษตรมาสนับสนุนอย่างเช่นกรมพัฒนาที่ดินแนะนำการทำปุ๋ยพอดหนึ่งพอดสามเราก็ทำครับแล้วก็กรมวิชาการเกษตรแนะนำเรื่องปุ๋ยเติมอากาศไม่กลับกองเราก็ใช้แล้วเราเห็นปุ๋ยพืชสดของกรมส่งเสริมการเกษตรเราก็ทำครับเพราะนั้นที่แปลงตรงนี้เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ สามสี่ สูตรนี้มาตลอดนะครับ ของเราต้องเตรียมแปลงอันดับแรกแปลงของเราเนี่ย จะต้องมีแนวกันชนซึ่งเป็นแนวที่เรายกคูขึ้นมาแล้วปลูกกล้วยพวกตะไคร้หรือหญ้าเนเปียเพื่อเป็นแนวป้องกัน การปนเปื้อน น้ำที่ไหลเข้าเข้ามาในแปลง ปนเปื้อน สารเคมีที่ปลิวมาในอากาศนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ไถพรวนพอไถพรวนเสร็จแล้วเราก็เตรียมท่อนมันซึ่งที่นี่เราใช้ท่อนมันระยองเจ็ดสองฮะพอเราเตรียมท่อนมันโดยการตัดเป็นท่อนๆนะครับยาวประมาณสามสิบเซนเนี่ยแล้วก็แช่น้ำยาเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็เร่งรากซึ่งเราก็ใช้พวกน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับอพอพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไถยกล่อง พอไถยกล่องเสร็จแล้วเราก็ เสียบ ท่อนมันเลยฮะเป็นการปลูก นะครับหลังจากนั้นพอมีวัชพืชมาเราก็ถอนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทำเป็นระยะไปเนี่ยมันง่ายแล้วก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราทำไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ที่เราทำเนี่ยนะฮะ ในระยะเดือนหรือเดือนครึ่งเนี่ยหนึ่งเป็นครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้น อีกเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งเราก็ใส่เป็นครั้งที่สองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปล่อยให้เป็น เรื่องของเทวดาดูแลต่อเราปลูกประมาณเดือนเมษาพฤษภาเราก็จะไปเก็บเอาประมาณเดือน มกรากุมภานะครับหลังจากนั้นเราก็ ส่งโรงงาน ตอนที่เราทำเริ่มแรกเนี่ยเกษตรกรแถวนี้ไม่เชื่อนะครับว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะทำได้ผลซึ่งปีห้าเก้าฮะโรงงานเขาเริ่มซื้อมันสำปะหลังอินทรีย์โดยประกันราคาแล้วก็โรงงานให้ราคาประกันสามบาท แต่ว่าถ้าเรา ได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงเราก็จะได้ราคาสูงขึ้นไปตามเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับซึ่งที่นี่ได้ประมาณสามบาทสี่สิบตังค์นะครับซึ่งมันเคมีปกติเนี่ย โรงงานเขาซื้อประมาณสองบาทห้าสิบ โรงงาน อุบลไบโอเอทานอลเป็นเป็นผู้ที่สนับสนุนให้เราปลูกมันอินทรีย์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโรงงานเขาจะให้ครอบครัวละสองไร่แต่ปกติเราทำอยู่เจ็ดไร่อยู่แล้วโรงงานก็รับซื้อหมดฮะซึ่งทำให้เกษตรกรบริเวณนี้ตื่นตัวในการที่จะเปลี่ยนของเราปีแรกเราได้สี่ตันต่อไร่ฮะแล้วก็โรงงานรับซื้อหมด ปีที่สอง ได้ หกจุดห้า ตันต่อไร่ฮะ รอบนี้เป็นรอบที่สามครับซึ่งผมก็คาดว่าจะได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ตันฮะ มันสำปะหลังหลังจากที่โรงงานเขาซื้อไปแล้วเนี่ยที่โรงงานเขาก็จะมีโรงผลิตแป้งมันสำปะหลังซึ่งตลาดมีความต้องการมากไม่ว่าตลาดในประเทศนะฮะตลาดต่างประเทศ อย่างเช่น ทางยุโรปทางอเมริกาหรือประเทศจีนนะครับ ซึ่งสนใจ ที่จะใช้มันสำปะหลังอินทรีย์แต่ว่า ระยะแรกเนี่ยเฉพาะในประเทศก็ไม่พอแล้วฮะแล้วก็ มันสำปะหลังอินทรีย์นี้ที่โรงงานก็ไปใช้แป้งมันสำปะหลังนี่ก็เป็นพวกอาหารทั้งคาวทั้งหวานนะฮะ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพ การปลูกมันอินทรีย์เนี่ยนะครับ มันดีหลายหลายอย่างฮะ คือเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่คนปลูกนะครับสุขภาพดี ไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมียาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง ดีต่อผู้บริโภคนะเพราะว่าได้ รับสารอาหารที่มีคุณภาพ ปราศจากสารเคมีดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ในดินเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ดีก็ต่อ สภาพแวดล้อมของโลกด้วยครับเพราะนั้นจึงอยากเชิญชวนให้เกษตรกรทุกคนเลยนะครับหันมาทำเกษตรอินทรีย์กันเถอะครับ